สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Umm Channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปถอยโทรศัพท์ใหม่ แต่ไม่บอกนะคะว่าถอยรุ่นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโมกันนะเราจะไปที่สตูดิโอของมอเรานะคะก็รอติดตามนะว่าจะเป็น iPhone อะไรเอ่ย เราถึงมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมันจะมี16 Pro คือจองแต่วันพฤหัสแล้วอะ วันนี้วันอังคารแล้ว มันจะหมดไหม มาดูกันนะคะ ทุกคน ตื่นเต้นจังเลยมันจะมีของให้เราไหมนะ กลัวไม่มีอะทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ถ้าไม่มีก็ไม่เอาแล้วนะ จะมีหรือเปล่า จะมีหรือไม่มีจะมีคนหรือไม่ เปิดหรือยังเอ่ย ปิดเหรอ ปิดหรือเปิดอ่ะ ปิดเหรอ ใช่ค่ะ
อีกอย่างที่
ตื่นเต้นมากมากเลย
ระหว่างรอนะคะ เราจะต้องกรอกข้อมูลของ iStudio ก่อนเนาะ แล้วก็ คอยซื้อใน Shopee นะคะ อุ้มก็ใช้คอยลดไปด้วยเนาะ
iPhone 16 Pro สี Desert Titanium ความจุ 128 นะครับ
ค่ะ ทุกคนรอ ได้มาแล้วเดี๋ยวเราเก็บใส่กระเป๋าก่อน มาค่ะเดี๋ยวเราจะมา unbox iPhone 16 Pro 128 GB กันนะคะทุกคนก็ที่ออกมาจากอันนู้นเนาะเขาก็จะมีถุงของ AIS มาให้นะคะ เนาะแล้วก็มีใบเสร็จ แล้วก็ในกล่องนะคะ ก็คือแบบ อะแดปน้อยลง <laughs> ไม่มีหัวชาร์จแล้วนะทุกคนต้องซื้อเพิ่มนะคะสายชาร์จมันก็จะอีกแบบหนึ่งนี่ เขียนอย่างนี้เลย เห็นไหมเอ่ย นะคะ เขียนว่าเครื่องเปล่าเท่านั้น 16 Pro 128 จิก อีกทีนะคะ ข้างในกล่องเนาะ มันก็จะ มีตามนี้ แต่ว่ามันไม่มีสติกเกอร์ Apple ให้แล้วนะทุกคน ก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็ที่กดซิมนะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องมืออย่างนี้เลย มีแค่นี้ จริง แบบ น้อยเกิน ประหยัดแบบให้น้อยเกินอะ แล้วก็ สิ่งสำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ทาดา iPhone 16 Pro ของเรานะคะ ตัวนี้เลยเนาะ ก็ จะมาให้ดูก่อนนะคะ ก็คือเนี่ย ตอนนี้คือภาพพักหน้าจออยู่นะ ถ้าเรากดเปิดมันก็จะแบบ ไฟมันก็จะสว่างขึ้นมานิดนึง อันนี้คือเปิด อันนี้คือปิด <laughs> นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข้างๆกล้องจากอุ้มใช้ 13 ธรรมดานะคะ ปกติจะเป็นกล้อง 2 ตัวเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นขยับมาเป็น 3 ตัว มันก็กล้องใหญ่ ใหญ่มากแบบใหญ่เลยนะคะทุกคน ส่วนข้างๆตรงนี้ก็จะมี ปุ่มกดนะคะ ปุ่มกดถ่ายรูป เดี๋ยวอุ้มขอแกะเคสแล้วกัน อุ๊ย นี่ทุกคนเห็นไหม จะประเดิมซะแล้ว อันนี้อุ้มก็ติดฟิล์มติด อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มกล้องหลังแล้วก็ข้างหน้า แต่ไม่ได้ติดข้างหลัง นี่นะคะ นี่ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ปุ่มกดเนาะที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ที่เขามีเพิ่มมาให้ ส่วนตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน เห็นปะ มันจะเป็นแบบกด 1 ครั้งก็จะคือแบบปิดเสียง กดค้าง เปิดเสียงอะไรเงี้ยเนาะ ประมาณนี้ นะคะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า ตั้งแต่รุ่น 14 ปะ มันจะอัพมาอย่างนี้แล้วเนาะ เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือข้างในมันก็ไม่มีอะไรมากอะทุกคน ก็ประมาณนี้อะ มันก็จะต่างกันที่ว่าเป็นกล้อง โหมดมันก็จะเยอะนิดนึงนะคะ จริง ก็จะเยอะมาก นะ ก็จะมีแบบให้เล่นเยอะเลยนะคะ ส่วนด้านหลังอะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบไอ้นี่แล้วนะ มันไม่ได้เป็นแบบกระจกแล้วอะทุกคน มันจะเป็นแบบคลื่นๆนะคะ นี่เห็นไหมด้านข้าง ก็คือแบบซื้อวันที่ 17 ออกนะคะทุกคน <laughs> อุ้มไปซื้อวันที่ 17 ออก ได้ 1 วันมั้ง ก็คือแบบ คือส่วนตัวยังไม่ค่อยแบบชอบ 17 สักเท่าไหร่ ก็เลยซื้อ 16 มา ตอนแรกพนักงานเชียร์ว่าเอา 17 เลยไหม <laughs> บอกโอ้ใจเย็นพี่ <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวต่อไปทุกคนก็จะเห็นอุ้มใช้โทรศัพท์ 16 Pro ถ่ายคลิปจะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเครื่องนี้อุ้มจะเอาไปให้คุณแม่ใช้ต่อเนาะ เพราะว่ามันก็ยังดีๆอยู่อะตอนแรกอุ้มตั้งใจว่าจะไป turn มันก็ขาย แต่ว่า turn อะมันได้แค่ 5,000 เองทุกคน เอ้ยไม่ใช่ดิ ขายได้ 5,000 แต่ถ้า turn ได้ 7-8,000 แล้วซึ่งตอนเนี้ย 17 มันออกมาแล้วอะทุกคนก็คิดดูดิ มันก็จะต้องลงใช่ปะแล้วคือเราไม่เคยแบบซื้อเครื่องให้คนอื่นใช้อะคือแบบเป็นมือหนึ่งอะเออ เนาะมันก็เสียดายอะเพราะว่าอุ้มซื้อมาตั้ง 23,000แน่ตอนที่มันออกมาใหม่ๆอะคือแบบเออเสียดาย 4-5 ปี มันก็ตกรุ่นอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังใช้แบบอัปเดต iOS ได้อยู่เนาะนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังเล็ง 17 อยู่เนาะก็ไปซื้อนะคะ แล้วก็มารีวิวกันด้วยนะ อุ้มน่าจะใช้ 16 Pro นานอยู่พอสมควรเนาะ ถ้ามันไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่ ก็เลย ก็ว่าจะไม่ซื้อก็จะใช้ 16 Pro ใช้ทำงาน เพราะอุ้มมีความจำเป็นนะคะ ที่ว่าต้องซื้อมาทำงานเนาะ เราซื้อมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดู เหตุผลหลัก <laughs> อย่านะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย